อะฮิ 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 สวัสดีพ่อ เฮ้ย ห่ามึงเลย โอเคนะครับ นะ ผู้สาวซ่ำน้อยนะครับผม วันนี้เราได้มีภารกิจ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ครับ บ่ได้ บ่ได้ เราจะไปตามเรื่องตามภารกิจบ่ได้ สวัสดีตอนเช้าของวันอาทิตย์บ่ครับ แม่นบ่ วันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม แม่นบ่วะ แม่นบ่วะ ผู้สาวซ่ำน้อย โอ้ย นอนๆ ผมว่ามันอันนี้บ่เป็นมุกเลยครับเนาะ เพราะผมไม่ชอบฟังมุก <laughs> โอ้ย ห่ามึงเลย นี่ครับผม ผมจำบ่ได้อีกแล้ว ผมหันผมกับเบิ่งเนี่ย โอ้ย นี่แหละครับ ความจำเรอะๆ เลือนๆ ครับนะ โอ้ย สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งครับ นับภาษาอะไรผู้ชายหน้าตาหล่อๆ คนนี้จะพลาดไม่ได้ครับว่าเบอร์ เป็นไดเว้ยวะ เจ๋งวะ <laughs> ห่ามึงคิดได้ไง นี่ครับผม วันนี้เรามีภารกิจตามล่าหาของมาแก้ โอ้ บ่แม่นครับ ว่าหาของมาแก้ วันนี้ภารกิจใหม่ครับผม <laughs> ภารกิจตามล่า ไปด้วยกับพวกแก้ของ โอ้ บ่แม่น มันแนวนะ มันบ่ของจอนะครับเนาะ ไม่ เอาภารกิจดังนอมนี่นะ โอ้ เอาสิครับนะ ไม่มีภารกิจ ภารชง ภารกิจ ภารดากันนะครับ นี่ครับผม วันนี้เราจะมาใส่กระแตครับ กระแตเป็นเพื่อนของกระปอมครับผม นี่ กระปอมเป็นเพื่อนของกระต่ายครับ นี่ แล้วกระต่ายเป็นเพื่อนของกระรอกครับผม โอ้ จักว่าไปทั่ว นี่ครับผม วันนี้เราจะได้เหยื่อครับ นี่ครับ นี่กล้วยตุ้นหลานครับ <laughs> กล้วยตุ้นหลานนะ กล้วยยังวะ กล้วยตานีไปหวีเหี่ยว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาครับ นี่แหละครับ เขาว่าเนาะ วิสุทธิ์น้อย นี่ครับผม ว่างไปใส่เนาะครับ อยู่ดงมันเหนือไหมครับ โอ้ย บ่ มันมีแต่ผมเนี่ยครับ สิเว้าสู่ฟังนะครับ โอ้ย บ่คัดธรรมะเสียแล้ววะ นี่ครับ โอ้ย แต่ว่าขั้นแรกแบบเสยครับ เสยเบอร์ อันนี้ก็เป็นสีแซ่บตัว คุณแล้ว โอ้ เป็นได้จังบ่ของ เอาหมู่บ้านนะครับนะ ผมไปเนาะ ดงมันเหนือนะครับเนาะ มันจะมีเขา เว้าให้ผมเว้าซะนะครับ ผมมันเป็นคนมักเว้าแล้วครับ เว้าเพี้ยนเว้าเดี๋ยวเว้าจะยิ่งหลับไปเลยครับเนาะ เด้อ เพิ่นว่า นี่ครับผมเนาะ หมู่บ้านผมไปเนาะ ผมธรรมดาสิมีแต่ผมไปถ่ายไอ้คลิปวิดีโอเนาะครับ ได้ไปแต่ลงยูทูบให้ผู้เจ้าเบิ่งนี่ละ บัดนี้หมู่บ้านผมไปเนาะ อยู่ไอ้ที่มันจะเป็นเคิ่นว่าหยังวะ พระประธานบ่ครับ อยู่เนาะ อยู่ดงเหนือนะครับ อยู่ฝั่งพุ้นละ พุ้นละ ผู้เจ้าบ่จักดอก เพิ่นละครับ บัดนี้ มันมีแต่ผมได้เข้าไปถ่ายวิดีโอลงยูทูบครับ เบื่อหมู่บ้านก็เขาเด็ดครับผม เขาตั้งกล้อง เขามีกล้อง มีขาตั้งกล้อง มีกล้องวิบวับวิบวับ มองยังไง <laughs> วิบวับวิบวับวิบวิวนะครับเนาะ เขามีผมเด้ มีผู้หญิงมา ผู้หญิงสามคนกับผู้ชายเป็น รู้สึกว่าจะเป็นตากล้องนะ เขามีขาตั้งสูงๆ นะ แต่ผม โอ้ แต่ละตัวสั่นนะครับ ในมีแต่กล้องวิดีโอเดียว โทรศัพท์กับโทรศัพท์ห่างๆ เฮ้ย พี่น้องคอมเมนต์มาว่าเอาเครื่องคิดเลขไทยออกมานะ ว่าเป็นกล้องน้องมั่วแต่ว่า เว้ย หยาบโลนมากเลยครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ มันทุกข์ยากหากินข้าวกับใบบักม่วงครับผม นี่ล่ะเขาเริ่มว่า ตอนแรกๆ ก็ตั้งนี่เคยทำนี่แหละครับเนาะ แต่เขาว่าเจ๋งนะครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งในยูทูบครับเนาะ คนที่ทำยูทูบได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวเขาเจ๋งสุดยอดสุดๆ เขาว่าจั่งซี้นะครับ เคยเบิ่งบ่ เคยเบิ่งบ่ ธรรมดานะครับ ผมสิเว้าเท้าความถึงของผม เขาไปเบิ่งใน ไปเสิร์ชเบิ่งในกูเกิลนะครับเนาะ ปกติคนที่ทำยูทูบครั้ง ดูยูทูบพะนะเว้ย แต่หมู่ญาติเบี้ยว นี่เขาไม่ได้แก้ของ ชีวิตนี้มันแย่ต้องไปแก้ของครับผมนี่แหละ เขาว่าคนที่ทำยูทูบได้ บ่ได้ย่องเจ้าของนี่ เขาว่าคนที่ทำยูทูบได้ด้วยมือถือเครื่องเดียว เนี่ยครับ เขาว่าเจ๋ง เขาว่า เขาให้การยอมรับ ผมก็ว่าผมแหละเนาะ นี่ครับ โทรศัพท์กับโทรศัพท์ห่างๆ มุ่นน้องสภาพนี่ละ เปลี่ยนหน้าจอใหม่ๆ โอ้ย เสียเซลล์มากเลยครับเนาะ คอมเมนต์มาได้จังใดเนาะ เครื่องคิดเลขหรือไทย แต่ว่ามองไปมองมาเหมือนคุณพระ บ่เนาะ คุณพระได้อีกเนาะดอก เขาว่าผม เขาว่าหล่อคือกันเด้อ เพิ่นว่า นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ยเนาะ โอ้ย ว่า นี่ครับผม <laughs> ไปไหนมาไหนใครๆ ต่อใครเรียกผมวิลลี่ พอผมยกมือชี้ ดูเหมือนศรรามตอนอายเขิน เป็นไงครับ เจ๋งบ่ นี่ครับผม โอ้ย ห่ามึงเอ้ย แต่ก่อนไม่อยากบอกเลยครับ แต่ก่อนทำงานที่แกรมมี่เหมือนเดิมครับผม ยาม <laughs> เป็นยามครับผม นายร้อยหน้าเด็กผม อยู่ฝ่ายคุมลิฟต์ อาชีพขึ้นขึ้นลงลง เป็นไงครับ เจ๋งบ่ โอ้ย นั่นเราไปไหมครับ ไปประกวดไหม นักร้องไมค์เริ่มจะเป็นหนี้ครับผม <laughs> ห่ามึงเอ้ย โอเคนะครับ ผู้สื่อสำได้ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เพื่อการเสียนาฬิกา โอ้ มันเสียเวลา โอ้ แต่ว่าตอนผมเสยผมนี่ไปจะกินบ่ เพิ่นได้ โอ้ ผักเอ้ยเนาะ โอ้ คันผมเป็นผู้หญิงผมมักแต่ของนี่มันเนี่ย โอ้ สีแซ่บ <laughs> ขออนุญาตหยาบโดนครับเนาะ มันเป็นสันดานแล้วครับผม <laughs> นิสัยของ <laughs> นิสัยเปลี่ยนกันได้ แต่ความจังไรเปลี่ยนไม่ได้แน่นอนครับผม นี่ล่ะ ผมเชื่อว่าผู้หญิงกับผู้ชายมีความจังไรเท่ากัน ดูอยู่ที่ใครจะแสดงออกหรือไม่แสดง แต่ผมเป็นคนชอบแสดงออกครับผม <laughs> หามเลย หาได้แก้นะ บอกเลยครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ เอาสัตว์สมน้อยนี่ครับผม เมื่อวานไปใส่ที่ดงมันเหนือครับ โอ้ย น้ำตาสิไหลกันเนาะ มันลิตัว โอ้ นั่นๆๆ มันมาลิตัวสัตว์ผมเนี่ย มันมาลักหนูผมไหม นี่ครับ ผมใส่อยู่เนี่ย อันนี้มันรัก ไม่ใช่รักลั่นหรือรักอะไรนะครับ ไม่ใช่รักลั่นหรือรักหลับนะครับ นี่ผมใส่ไว้นี่แหละ เหี่ยก็เสีย อันนี้นี่ก็บ่มีบัดนี้ แต่ว่าลั่นบัดนี้ ผมเข้าไปเบิ่ง โอ้ย พรากตำไตรครับ โอ้ย น้ำตาสิไหลกันดี เขาว่าลักโกง ใครลักโกงผมด่าโคตรพ่อโรดพ่อโรดแม่ครับเนาะ อีหลีครับ โอ้ย น้ำตาสิไหล ผมมันนะครับเนาะ เวลาจับไปตอนทำอีหลีครับผม บ่ทำมาหาแดกนะครับเนาะ ขออนุญาตหยาบโดนนะครับเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายท่านก็จะพูดอย่างนี้ครับเนาะ มันลักของผมเด้ เห็นบ่ โอ้ ผมอุตส่าห์ตั้งใจเบิดน้ำมันมา 400-500 แล้วเด้อครับ ตั้งแต่ไปห่างเนาะ เป็นไงเนาะ อีหลีครับ เรื่องจริงครับนี่ เป็นผมฮ้องไทยนี่ครับ เวลาผมถ่ายวิดีโอลงยูทูบนี่ ผมสิมักฮ้องนะ เพราะว่าผม มันก็ได้ฟีลนะ เขาเรียกว่าได้ฟีล เบย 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 ไปไหนมาไหนเรียกใครต่อใครเรียกผมวิลลี่ พอผมยกมือชี้ ดูเหมือนศรรามแต่อายเขิน เฮ้ย ห่างเอ้ย โอเคนะ มันนึกแสบสุดหน่อย มันจะไม่ได้ไปไหนมาแล้ว วันนี้มันจะสวยแล้วครับนี่ หนูกับพระท่านพยายามครับผม เนี่ยอยู่นาใหญ่เทพครับนี่ล่ะ ใส่ไปสามหลังครับ สามหลังขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับผม นี่ล่ะ โอ้ย ขี้ตูดบกมองคนเจ้าเจียครับผม ใส่อยู่หันก็ได้ <laughs> อยู่คลองกันเป็นคลองมา คลองมันที่คลองแสนแสบหรือคลองอะไรทั้งสิ้น แต่มันเป็นคลองอย่างวะ คลองหนูคู่น้องครับผม <laughs> ห่างเลย โอเคนะ มันรู้สึกสำน้อย นี่ครับผม มันพูดนานไปแล้ว นี่ครับ พูดมากน้ำลายเหนียวครับผม นี่ละ นี่ครับผม อันนี้เรียกว่ากล้วยตานีไปวิวหิ้วหวีไปหิ้วหวีหวีมาครับผม นี่ เช้ากินผัดผักผักฟักฟักอยู่ โอ้ยนะ <laughs> ไหลไปเรื่อยครับผม นี่ครับเนาะ ทำไปได้ครับผม ทำ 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 ท <laughs> ห่ามึงเอ้ย โอเคนะ ผู้สาวซ่ำน้อยนี่ครับผม มาร่วมให้กำลังใจหนูหน่อย หนูจะไปห่างหนูครับผม นี่ละ โอ้ยนะ กล้วยตุลานครับผม กินก็ได้ ทำอย่างอื่นก็ดีครับ <laughs> ห่ามึงเอ้ย จังไรนะเจ้านี่นะ นี่ครับผม เหยื่อเราจะห้อยประมาณนี้ครับ นี่ นี่ ให้ดู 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 นี่ ดู นักเรียนดู ดูหีครู นักเรียนดูครูนี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ เราจะเสียบประมาณนี้ครับเนาะ เสียบ เราจะเสียบเข้า ต้องเสียบมิดๆ เลย มันจะมีความซี้ดซ้าดครับผม ถ้าเสียบเข้าหน่อยเดียวมันไม่ไหวครับ ไม่ไหว มันเวลา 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 ติดกับเพื่อนไผเลยบอกให้เจ้าเลียล่ะพะนะ มันปากมัน อีกแล้วพะนะ ใครมีประสบการณ์แนะนำด้วยครับ บอกว่าเลียหี เลียหี เลียอย่างพะนะ ห่ามึงเอ้ย นี่ครับผม เราจะห้อยประมาณนี้ครับนะ อีกแล้ว นั่นน่ะ ยังมาติดอยู่แข้ว อยู่ติดอยู่ลิ้นนี่เลย คาคอแม่ ก็บอกว่าอย่าเลีย อย่าเลีย <laughs> ห่ามึงเอ้ย จังไรนะจังไร โอเคนะครับ ผู้สาวซ่ำน้อยนี่ครับผม จะห่างหนูแล้ว ห่างแล้วครับ นี่ห่างแล้ว หลังจากทำกูซะละ นี่ครับผม มันจะประมาณนี้นะครับเนาะ อีกแล้ว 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 ก็บอกว่าอย่าเลีย อย่าเลีย <laughs> ห่างด้วย สมไปรวยบ่ล่ะ เห็นปะ โอ้ ปานเคย โอ้ ผมบ่เคยดอกครับ ได้ยินแต่เขาเว้าให้ฟังอยู่นะเนาะ ต้องเป็นจั่งใดดอก เกิดมาก็จั่งรักษาความบริสุทธิ์เท่าน้อยเท่านี้พุ้นล่ะเนาะ ไม่เคยขาดมือใคร ไม่เคยขาดมือตัวเองครับ โอ้ย อยากจะมือหยาดเดียวเนาะ นี่ครับผม ต้องมาเด็ดด้วยล่ะ <laughs> ห่างเลย นี่ครับผม ความรู้รอบตัวคือนะครับนะ ผู้สาวซ่ำน้อย นี่ครับผม ลั่นแล้ว เมื่อวานรักลั่น วันนี้ถ้าใครรักของผม มันต้องโดนตีนครับผม นี่ล่ะ ไม่ครับ ผมเป็นคนตีเดียวครับนี่ ตีบ่สูงก็สูสาตีเอาครับ นี่ นี่ละ นี่ละ แม้ทำไปได้เนาะ โอเคนะ ผู้สาวซ่ำน้อยนี่ครับผม ตอนนี้เวลาจะเมื่อวาน เดี๋ยวผมดูนาฬิกาครับ ว้า น่ะ นี่ ตอนนี้ 9 โมง 48 โดยประมาณครับผม นี่ละ โอ้ ขอเปิดจังนะก็สิไปครับผม อันนี้เป็นสีแสบอยู่ <laughs> ห่างเลย นี่ก็นะผู้สาวซ่ำน้อย นี่ครับผม วันนี้เราจะมาทำภารกิจตามล่าหาของมาแก้ครับผม นี่ละ พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับ วัดป่าสุดสวัสดิ์ วัด วัด เพิ่นแล้วล่ะ โอเคนะครับ นะผู้สาวซ่ำน้อย สวัสดีเลียหำ เปล่านะ ไม่เลียดีกว่าครับวันนี้ เขาเป็นคนดีสักหน่อยนะครับ นะผู้สาวซ่ำน้อย เบอร์สีแสบ โอเคครับผม สวัสดีจริงๆ ครับผม <laughs> เฮ้ย ห่างเลย